กราบพระคุณครูกตัญญูกตเวทิตา กับผมนายราชันทิพเนตร ขอกราบพระคุณครูทุกท่านเป็นตัวแทนของวันครูปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูของแผ่นดินสถาบันพระมหากษัตริย์ คุณครูแห่งสัจจะกตัญญูพระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สำคัญคุณครูประชาบาลท่านหนึ่งที่บนสวงสวรรค์ คุณพ่อประสานทิพเนตร คุณแม่สว่างทิพเนตร วันนี้ผมจะเริ่มเดินทางไปสู่การเป็นตัวแทนของทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ราชัน ภาพนี้คือร่องรอยของการเรียนหนังสือเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วครับ นี่คือเป็นภาพผมที่เรียนประถมศึกษาที่โรงเรียนวัดบ้านกลาง แล้วก็โรงเรียนวัดจันทร์ ส่วนหนึ่งในวันนี้ก็เพื่อย้อนรำลึกถึงให้ทุกท่าน เข้าใจดีว่าวันเวลาที่เปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นภายใต้ความสำเร็จ วันนี้ผมเป็นครูนอกโรงเรียน ผู้อำนวยการที่เกษียณอายุราชการไปแล้วครับ กราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และรำลึกถึงพระคุณครู เทิดไว้ซึ่ง องค์เหนือหัวของเรา ด้วยความจงรัก ภักดี ผมเดินทางออกจากหมู่บ้านสุพรรณแลนด์แอนด์เฮาส์นะครับ ซอยสี่ เพื่อเข้าสู่บรรยากาศ นึกถึงคุณพ่อประสานทิพเนตรและเดินตามรอยเท่าที่มีเวลาให้กับวันครูพิเศษปีนี้ โควิด สิบเก้า จงสลาย หายไปจากประเทศไทย
ชีวิตหดหู่ครูประชาบาล เปรียบเรือโดยสารเหมือนสะพานต่อชีวิตครู
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลวรวิหาร ผมขอนำจิตอธิษฐานร่วมกันนะครับ เดี๋ยวถวายสังฆทานให้กับคุณพ่อประสานทิพเนตรคุณแม่สวัสดิ์แล้วก็ผู้ล่วงลับ โดยเฉพาะปูชนียบุคคลที่ล่วงลับไปแล้วนะครับรำลึกถึงพระคุณครูครับ ร่วมถวายสังฆทานอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีและปูชนียบุคคลที่วัดป่าเลไลวรวิหารครับ
ตั้งใจของผม อิมานิมยังพันเต สังฆทานานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ สุทินนัง วัตเมธานัง อโหทานัง ปรมัตถทานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานัง ไมหังโหตุ
ผอ.ยกถวายครับ หลวงปู่ทวนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำชุมชนวัดบ้านกลางครับ อดีตนั้นคุณแม่สวัสดิ์ทิพเนตรเคยนำกล้วยน้ำว้านะครับแล้วก็ของมากล่าวอธิษฐานเพื่อให้ลูกๆประสบผลสำเร็จโดยเฉพาะตอนที่จะไปสอบเข้าครูนะครับ เรามากราบไหว้เพื่อรำลึกถึงในวันครูแห่งนี้แล้วก็เป็นมงคลกับทุกๆคนที่ได้ชมนะครับ ชวนครับราชันทิพเนตรลูกคุณพ่อประสานแม่สวัสดิ์ทิพเนตรมากราบรำลึกถึงพระคุณในวันครู
มี แต่มิตรที่ดีขอให้ หลวงพ่อถวนพ่อถวนช่วย คุ้มครอง ขอให้โชคดีเป็นครูเป็นครูอยู่ที่ไหน้อ่ะ
โอ เกษียณไงลูกแม่สวัสดิ์ทิพเนตรลูกพ่อประสานผมรุ่นเดียวกับทองทศ
อ๋อ เออ
ทองทศอินทุมานเนี่ยผมอยู่เนี่ยมาช่วยพ่อครูอำนวยครูชั้นอินทุมาน
ลูกลูกครูบุญซ่าน
ลูกครูประสานไง
อ๋อจำได้ละ
ลูกครูบุญซ่าน
อ่าท้ายตลาดเลยพอมาไหว้หลวงปู่ทวดก็ต้องมาไหว้ประดำนะมาซื้อยาแดงไง
แล้ว แล้วแล้วแล้วมาอยู่ที่ไหนอะ
ก็เกษียณที่กาญสูตร
เป็นเป็นครูที่ไหน
กาญสูตรจังหวัด
กันสูตรกันสูตร
อ๋อเป็นครูกันนะสูตร
เกษียณแล้ว
ขอให้โชคดีโชคดีโชคดียิ่งยิ่งขึ้นไป
จ้ามากับเก้าสิบเท่าไหร่แล้วแม่ครู
เก้าสิบย่างเก้าสิบห้าแล้ว
ขอให้โชคดียิ่งยิ่งขึ้นไป
เก้าสิบห้าแล้วครับ เอฟ ซี ครับนี่คืออดีตภรรยาครูชัดอินทุมานโรงเรียนเอกชน
เป็น
อำนวยเวชนะครับ
เป็นครูเป็นครูใหญ่เปล่า
เป็นผอ.เป็นครูใหญ่เหมือนกันครับเป็นครูใหญ่ผมก็เป็นครูใหญ่
ฮะ
<laughs> มากราบ
เป็นครูใหญ่
เก้าสิบห้าครับสำหรับปูชนียบุคคลท่านนี้ครับนะ
เก้าสิบ
เออ
ป้าทองดำอินทุมาน
ห้า
อาจจะอยู่อีกกี่วันก็ไม่รู้
อ๋ออยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาว
เดินก็ไม่ได้
คุณพระเมธีธรรมสาร ผู้ก่อตั้งโรงเรียนผู้เมตตานุเคราะห์สูงสุดในการศึกษาจนกระทั่งมีโรงเรียนเมธีประสิทธิ์เมธีอนุกูลและเมธีประมุขกับผมนายราชันทิพเนตรกราบรำลึกถึง พระคุณแห่งความเมตตา จนพี่น้องชาวศรีประจันได้อยู่ได้ดีเติบโตขึ้นมารับใช้สังคม กราบในวันครูรำลึกถึงอยู่เสมอ เมื่อห้าสิบเอ็ดปีที่แล้วครับผอ.ราชันทิพเนตรก็คือเด็กชายราชันทิพเนตรที่โรงเรียนแห่งนี้ครับวัดบ้านกลางหรือเมธีประสิทธิ์ นะครับ ผมอยู่กับ การเรียนรู้แบบศาลาการประเรียนซึ่งตอนนั้นเราหยุดวันโกนวันพระก็ภาวนาอย่างเดียวครับถ้ามีงานสีดำพวกเราก็จะได้หยุดเรียนนะครับนี่คือศาลาการประเรียนวัดบ้านกลางในอดีต ที่ดูแลเรามานะครับคิดถึงคุณครูธินกรศรีมาสุขครูใหญ่หลายๆคนคุณครูบุญสมคุณครูชวนคุณครูอัมพรหลายๆท่านนะครับแล้วก็มีครูประจำชั้นคือคือคุณครูแตงหรือว่าที่ร้อยตรีสุทธิพรสมจิต นี่คือแหล่งที่มาของการกำเนิดชีวิตในช่วงเล็กๆของเรานะครับจำกันให้แม่นครับทุกคนที่ได้ชมนะครับรำลึกถึงบุคคลที่ให้เรามาตั้งแต่เกิดครับเราไปดูครับเล็กๆน้อยๆจากเกร็ดชีวิตวันครูหกสี่ เพื่อนเพื่อนรุ่นรุ่นและเด็กรุ่นหลังพร้อมกับปูชนียบุคคลที่สั่งสอนมาครับผมมาย้อนรำลึกถึงวัดบ้านกลางโรงเรียนแห่งแรกป หนึ่ง ยันป สี่ นี่คือพื้นศาลาการประเรียนครับ ที่ผมวิ่งเล่นอยู่ที่นี่ และอีกสักครู่เราจะไปกราบคุณครูนะครับและไปดูโรงเรียน อีกโรงเรียนหนึ่ง พิกัดค่อนข้างลึกเลยครับแล้วก็เปลี่ยนบ้านด้วยนะครับพออายุอานามมากขึ้นลูกหลานก็เอามาไว้ที่สบายๆสะดวกผมตามเข้ามาถามมาแล้วสามที่นะครับลึกเข้ามาในซอยครับ ตรงเชิงสะพาน นะครับ เนี่ยครับตามหาครูที่ปรึกษาครูก่อนไม่มีที่ปรึกษาเรียกว่าครูประจำชั้นครูแตงครับ ตามครูที่ประจำชั้นผมแล้วผมประสบผลสำเร็จแล้วจนเกษียณนะก็ไม่ลืมพระคุณครูนะ
ขอบใจมากเลย
ขอให้ครูแตงนะครับ
ขอให้
ได้แข็งแรงนะครับความคิดความอ่านเมื่อกี้ผมไปที่ศาลา
เออ
ไปแวกศาลาว่าผมเรียนอยู่บนนี้เรียนกับครูแตงจะมาหาครูแตงต้องหาให้เจอนะครับขอพรครูหน่อย
อ่าก็ขอให้เธอ รักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็มีความสุขความเจริญในตลอดชีวิตที่เกษียณเนี่ย
ครับ
เออ
ครับครับครูนะเป็นตัวแทนของเด็กๆลูกศิษย์ครูทุกคนนะ
เอาเอาเอาขอบใจขอบใจมากเลยโอ้โห
นี่คือว่าที่ร้อยตรีสุทธิพรสมจิตหรือที่ใครๆก็เรียกว่าครูแตงนะครับครูประจำชั้นเด็กชายราชันบนศาลาการประเรียนนะครับถ้าไม่มีครูแตงไม่มีครูเสวยไม่มีครูชวนครูอัมพรครูธินกร วันนี้ราชันก็ไม่ได้อยู่กับชีวิตราชการในฐานะลูกครูประสานยายสวัสดิ์นี่คือตัวอย่างความกตัญญูหนึ่งที่เดินทางมาถึงบ้านของครูแตงครับ
เออ อ่า
นี่เป็นอุปกรณ์หนึ่งนะครับซึ่งจะมีลูกหินเนี่ยครับแล้วก็มีน้ำหนังกระติกเนี่ยครับแล้วก็ใส่เข้าไป เนี่ยคุณนึกถึงได้เลยครับว่าคุณจะยิงอะไรครับสอยมะม่วงสอยมะขามะขามสอยมะขวิดหรือจะล่อ ป้าศัตรูคู่อาฆาตอย่างไรตอนก่อนถือว่าเด็ก นักเรียนวัยนี้ครับต้องเขียนวงกลมนะครับแล้วก็ลบกันด้วยเท้าแล้วก็ทะเลาะวิวาทครับแต่ทุกคนเป็นมิตรภาพกันนี่คือหนึ่งในอุปกรณ์ย้อนยุค เราแก่กันแล้วครับ นี่เป็นโรงเรียนวัดจันทร์นะครับขณะที่ผมเรียนป ห้า หก เจ็ด เมื่อสักครู่นี้คือป หนึ่ง สอง สาม และสี่ครับแล้วมาต่อโรงเรียนวัดจันทร์นะครับ มีหลวงปู่กาบ นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนโรงเรียนนั้นยุบไปแล้วครับ โดยการตอนนั้นครูใหญ่ผมก็คือครูสนั่นนาคขำพันธ์ครูผู้สอนก็ครูพรทิพย์ครูสุพจน์พุ่มเข็มครูสุวิทย์นาคขำพันธ์นะครับ นี่ครับนี่พื้นที่ที่หายไปนี่คือสภาพโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเรากราบหลวงปู่กาบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยพึ่งบุญบารมีความศักดิ์สิทธิ์ของท่านครับ ในรูปนี้คือภาพถ่ายนะครับนี่คือ หลวงปู่กาบที่พวกเราเคารพนับถือขณะนี้นะครับท่านมรณภาพไปแล้วเจ็ดสิบสามปีนะครับรำลึกถึงคุณครูผู้ก่อตั้งโรงเรียนผู้สั่งสอนมาทุกคนนะครับเพื่อนๆร่วมรุ่นก็ยังอยู่อีกหลายคน วันนี้นี่เป็นภาพเก่าๆที่มาย้อนในดินแดนที่เราเคยผ่านมาเล่าเรียนมาขอกราบคารวะหลวงปู่กาบนะครับ ผมนายราชันทิพย์เนตร เรียนที่นี่พร้อมด้วยท่านเพื่อนๆขอกราบหลวงปู่กาบช่วยปกปักรักษาคุ้มครองและระลึกถึงศรัทธาที่ท่านมีการเมตตาคุ้มครองให้ลูกประสบผลสำเร็จ ขอให้ปลอดภัย ลืมไม่ได้ในระดับ ปริญญาตรีนะครับชีวิตผมแปรเปลี่ยนไปอยู่กับมหาวิทยาลัยราชภัฏอยุธยาบุคคลท่านนี้ที่ผมมากราบติดต่อประสานงานต่อเนื่องแล้วก็ยังคงมีความผูกพันกับอยุธยาจนกระทั่งเราได้ศิษย์เก่าดีเด่นวันนี้มากราบครูมงคลชาวเรือครับ ขอบคุณที่ปรารถนาดีมาโดยตลอดนะครับไม่ค่อยมีโอกาสมาคารวะวันนี้ก็ขออนุญาตในวันครูนะ
ให้ท่านพ่อราชันทิพเนตร ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขความเจริญก้าวหน้า ให้ครอบครัวมีความรักความอบอุ่น มี ความเจริญเติบโตก้าวหน้าของลูกหลาน ให้เป็นที่รักของทุกๆคน ในจังหวัดสุพรรณบุรีและทั่วๆไปนะ ให้ท่านเป็นพระราชันที่ได้กระทำคุณงามความดีต่อสังคมต่อชุมชนท้องถิ่น นะ ได้ มีจิตใจที่บริสุทธิ์ที่ตั้งใจทำเพื่อผลประโยชน์ต่อส่วนรวมความดี ก็ขอให้ประสบความ สมใจ ท่านปรารถนา
ครูตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เจ็ดสิบสอง
โอ้โห
เจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองนะครับผมนำเรียนอีกครั้งนะครับว่าชีวิตของเราในการศึกษาเล่าเรียนมีช่วงระยะเมื่อสักครู่นี้ประถมมัธยมนะครับก็มาถึงในระดับอุดมศึกษานี่เป็นหนึ่งในแกนหลักของพัฒนาชุมชนพระนครศรีอยุธยาครับท่านมงคลชาวเรือครับ
ก็ ครูไม่มีอะไร
นะครู
<laughs> มากนะครับ
ครับ
ก็ฝากหลวงพ่อ โตวัดพนัญเชิง ในวาระครบรอบเท่าไหร่ หกร้อยเก้าสิบห้าปีแล้วไงนะถ้าจำไม่ผิดนะ ที่ทำผิดที่ระลึกแล้วท่าน ท่านเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงท่านก็ทำให้เรา ท่านไม่ได้มอบให้ครูมา ครูก็ได้มีโอกาสได้มอบให้ศิษย์เก่า ได้ไป
ครับ
เป็น
อ่า
คำขวัญวันครูของพณท่าน นายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ครูวิถีใหม่ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ เรียนท่าน ผู้อำนวยการราชันทิพเนตรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนกนโสศึกษาลัยลำดับที่ ยี่สิบสี่ วันนี้พวกเรานะครับในนามตัวแทนของศิษย์เก่าโรงเรียนกนโสศึกษาลัยได้นำมาลัยมือมาคารวะท่านผู้อำนวยการผอ.ยอดอุดมการณ์ปสเก่งสุดทรัพย์
ก็ขอให้ทุกคนประสบผลสำเร็จแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในยุคโควิดจำไว้อย่างหนึ่งว่าความกตัญญูกตเวทีจะทำให้พวกเราในรุ่งเรืองขอให้ประสบผลสำเร็จทุกคนขอรับเป็นตัวแทนให้กับผู้บริหารทุกคนทุกยุคทุกสมัยคุณครูทุกสมัยแล้วก็รับจากตัวแทนพวกเราทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีมีอนาคต ขอบใจมากขอบใจมากอ่าขอบใจมากนะโอเค